ซออะซะซะซะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนดูดูดูว่า วันนี้เราจะมา สนุก กับตัวฟอสนุกกับตัวฟอฟอสนุก กับ ตัวฟอ ฟอ ฟัน ฟอ ไฟ ฟอ ฟ้า ฟอ ฟูฟอฟางฟอฟองฟอฟุตบอลฟอฟักทองฟอฟัง ฟอฟูมฟาย ฟอ ฟัน ฟอ ไฟ ฟอฟ้า ฟอ ฟูฟอฟางฟอฟองฟอฟุตบอลฟอฟักทองฟอฟัง ฟอฟูมฟาย ฟอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอมมี สระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อือ เราได้เจอกับพยัญชนะตัวฟอกันไปแล้ว แล้วถ้าตัวฟอเจอกับสระ อือจะเป็นยังไงบ้างนะ ฟอเจอกับอือ ฟออือฟือ นอก็มาฟออือนอ ฟืน ฟอเจอกับอือ ฟออือฟือ นอก็มา ฟออือนอฟืน ไม้โท ฟื้น ฟืน ฟื้น
สระอืออยู่ไหน อยู่นี่ไง สระอือ
เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ อืออยู่ที่ไหนบ้าง สระอือ อยู่ไหนนะ สระอือ อยู่นี่ไง ตออือ ตือ ตือนอ ตื่น ตื่นไหมเอก ตื่น ตื่น สระอือ อยู่ไหนนะ สระอือ อยู่นี่ไง ดออือ ดือ ดือมอ ดื่ม ดื่มไหมเอก ดื่ม ดื่ม สระอือ อยู่ไหนนะ สระอือ อยู่นี่ไง ซออือ ซื้อ ซื้อไม่โท ซื้อ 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 ซื้ออะไรมาคะเนี่ย สระอือ อยู่ไหนนะ สระอือ อยู่นี่ไง ยออือ ยือ ยือดอ ยืด เสื้อยืด เสื้อยืด สระอือ อยู่ไหนนะ สระอือ อยู่นี่ไง ยออือ ยือ ยืมอ ยืม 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 เด็กตื่นนอน ดื่มน้ำ ออกไปซื้อเสื้อยืด และไปยืม หนังสือ สระอือมีอยู่รอบตัว ลองมองหาดูนะคะ
สวัสดีครับตนครับ อ อือ ชอ พืช
นิทานอ่านเพลิน โรงเรียนของเราจัดงานเต้นรำ จัดเป็นประจำ ทุกทุกปี ทุกคนต้องใส่ ชุดแฟนซี แต่งได้ดี มีรางวัล เด็กๆทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่ วางแผนในใจถึงชุดของตน จะใส่อะไรดีให้เพื่อนทุกคน ต่างชื่นชม และจดจำ กระต่ายตาหวาน เอ่ยขึ้นว่า ปีนี้ฉันจะคว้ารางวัลมาให้ได้ ชุดที่ฉันคิดประดิษฐ์เองง่ายดาย ชนะสบายสบาย อย่างแน่นอน ตัวนิ่มถามว่าเย็บเองได้หรือ เย็บเองกับมือกระต่ายทำได้ เรื่องเย็บเรื่องปักมันง่ายจะตาย แค่เข็มกับด้ายกระต่ายใช้เป็น เยี่ยม แล้วชุดของเธอจะเป็นอย่างไร จะซื้อมาใส่หรือจะเย็บเองเหมือนฉัน ขอเตือนเอาไว้ในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน ฝีมือของฉันนั้นไร้เทียมทาน จ้า มาถึงวันงานกระต่ายต้องตกใจ ตัวนิ่มเย็บชุดใส่เป็นเจ้าหญิงขี่ม้าบิน กระต่ายในดวงจันทร์เทียบแล้วดูเป็นก้อนหิน โอ้อวดคนที่เก่งจริงน่าอับอายเหลือเกิน ไม่น่าทำตัวเป็นเป็ดขันประชันไก่เลยเราไก่ขันไพเราะขันว่า เป็ดเขาไม่ขันแต่ร้องว่า ไก่กับเป็ดเสียงไม่เหมือนกันใครเก่งกว่านั้น เปรียบไม่ได้ แต่เป็ด ดันแข่งขัน คิดว่ามัน ขันก็ได้ เป็ดขัน ประชันไก่ ขันไม่ได้ก็ยังดันทุรัง อวดขันเข้าไป แต่ยังไงก็สู้ไก่ ไม่ได้ น่าอาย จริงๆ
สระอือ สระอือ
อ่านคำเป็นทำนอง
ทายซิภาพนี้อ่านว่าอะไร
แมว
ทายซิภาพนี้อ่านว่าอะไร
เสื้อยืด
ทายซิภาพนี้อ่านว่าอะไร
ดื่ม
ทายซิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
น้ำฟักทอง
แมวขนฟูใส่เสื้อยืดดื่มน้ำฟักทอง
แมวขนฟูใส่เสื้อยืดดื่มน้ำฟักทอง
แมวขนฟูใส่เสื้อยืด ดื่มน้ำฟักทอง แมวขนฟูใส่เสื้อยืด ดื่มน้ำฟักทอง แมวขนฟูใส่เสื้อยืด ดื่มน้ำฟักทอง แมวขนฟูใส่เสื้อยืด ดื่มน้ำฟักทอง
แมวขนฟูใส่เสื้อยืดดื่มน้ำฟักทอง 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 แมวขนฟูใส่เสื้อยืดดื่มน้ำฟักทอง
แมวขน ฟูใส่ เสื้อยืดดื่มน้ำฟักทอง
ซออะซะ ซะ ซะก็โอดอกด กด กด สะกด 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 สนุกสะกด